สำหรับรถปีใหม่ๆแบบนี้ทางเรามีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้กับคุณพ่อด้วยไม่ทราบว่าคุณพ่อได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
2.99 ครับ
ว้าวคุณผู้ชมท่านไหนนะตามหารถยนต์มือสองดอกเบี้ยเท่าป้ายแดงนะ
กลับมาอีกแล้วกับไอจัดวันมือสองกับไม้ได้บอรถเก๋งผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาทครับผมตอนนี้ EP ที่ 1 ครับ สวัสดีครับผู้จัดการต้อมครับ
สวัสดีครับเฮียไม้ครับผม
ครับเฮียไม้ก่อนที่จะเข้ารายการกระแสดีผลตอบรับดีไม่ทราบว่าน้องสวยๆคันนี้มากับไอจัดวันตัวไหนครับเฮีย
ครับคุณผู้ชม ใครยังไม่รู้จัก ฝากคุณลูกค้านะครับเลื่อนไปทั้งโพสต์ปักหมุดแล้วเรามีโปรโมชั่น i จัดวอนมือ2 5 i จัดวอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Suzuki Ciaz อยู่ใน i จัดวอนมือ2รถเก๋งผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาท EP ที่ 1 นะครับอยู่กับช่วงรายการปล่อยรถสวยๆประจำเดือนนี้เดือนอะไรเนี่ย
แห่งความรักครับผม
โอเคเดือนความรักเสื้อสีแดง2คนเลยนะ ชื่อรายการว่า จะเอา
ไหมล่ะ ครับผมจะเอาไหมล่ะกับโปรดีรถสวยๆครับเฮียไม้ก่อนที่จะไปพบกับลูกค้านะครับทางโชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์ก็มีมาตรฐาน 4P คอยบริการลูกค้าอีกเช่นเคยครับผม P ที่ 1 Premium Car รถสวยไมล์แท้ท้าเช็คศูนย์ได้ P ที่ 2 Premium Service คันนี้ก็ได้นะครับดูแลหลังการขาย 6 เดือน หรือ 10,000 กิโลดูแลเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ครับผมส่วนพรีเมียมที่ 3 Premium Finance นะครับมีเจ้าที่คอยบริการ 24 ชั่วโมงส่วนพรีเมียมสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับ Premium Heart ครับผมบริการจากหัวใจของทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ครับ
ครับสำหรับช่วงที่2เนาะเราจะไปถามความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าประทับใจในการมาออกรถกับไมค์กู๊ดคาร์และที่สำคัญ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าอยาก inbox มาถามเยอะมากว่าซื้อที่เราได้อะไรเดี๋ยวรอไปรับชมในช่วงที่2แล้วเดี๋ยวผมจะมี น้อง คนหนึ่งนะครับมาอยู่ตรงไหนตรงไหนฝากติดตามในช่วงถัดไปนะครับ
ไป
ครับคุณผู้ชมอยู่ในช่วงที่2อยู่กับไม้นะครับไมค์กู๊ดคาร์กับรายการจะเอาไหมล่ะ วันนี้ผมมี คลิปพิเศษสำหรับลูกค้านะครับเดินทางมาไกลจากจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษ2ท่านนะครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มาทำอะไรคะวันนี้มาทำอะไรคะวันนี้ มารับรถนะคะ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับผม
วันนี้คุณพ่อเดินทางมาจากอุตรดิตถ์คุณพ่อ
ครับ
ชื่ออะไรครับผม
อ๋อชื่ออนวัฒน์บุญเสือนะครับอยู่ตำบลพิแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ครับก็สำหรับสวัสดีเพื่อนๆอุตรดิตถ์ทุกท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากที่เข้ามาใช้บริการไมค์กู๊ดคาร์ถึงจังหวัดพิษณุโลกเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามความคิดเห็นคุณพ่อนิดนึงว่า ทำไมถึงเลือกเดินทางมาใช้บริการที่ไมค์กู๊ดคาร์พิษณุโลกครับผม
อ๋อก็อยากได้รถนะครับก็วิ่งดูหลายที่นะครับก็มาถูกชะตาที่นี่นะครับก็เดินเข้ามาชมนะครับก็บอกว่ายังไม่ได้รับประทานอาหารก็ทางร้านก็สั่งอาหารมาให้อะไรบริการดีน้ำใจดีนะครับ ก็เลยถูกใจนะ ถูกใจ
โอเค จริงหรือไม่นะครับคุณพ่อที่โชว์รูมเรามี 1. ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ
ครับ
2. ฟรีภาษีพรบนะครับเป็นปี 66 3.
ครับ ครับ
ฟรีรับประกันในส่วนของเกียร์แล้วก็เครื่องยนต์นาน 6 เดือนนะครับแล้วก็ 4 นะครับสำหรับรถปีใหม่ๆแบบนี้ทางเรามีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้กับคุณพ่อด้วยไม่ทราบว่าคุณพ่อได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
2.99ครับ
ว้าวคุณผู้ชมท่านไหนนะตามหารถยนต์มือ2ดอกเบี้ยเท่าป้ายแดงนะฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะ
ครับ
ก็ท้ายนี้ฝากคุณพ่อรีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆที่ทั้งยังไม่รู้จักไมค์กู๊ดคาร์แล้วก็รู้จักไมค์กู๊ดคาร์แล้วเป็นคำโดนๆที่บอกถึงไมค์กู๊ดคาร์ครับว่าประทับใจยังไง
ก็ความประทับใจก็ บริการดีนะครับบริการดีบริการหลังขายก็ดีนะครับ ก็อยากฝาก เพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะดูรถมือสองนะครับผ่านมาทางนี้ก็แวะมานะครับที่ไมค์กู๊ดคาร์นะครับโอเคครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณพ่อ
ครับ
ก็ขอให้น้องไปอยู่ อุตรดิตถ์ฝากดูแลน้องเลยนะแล้ว
ครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ถ้ามีโอกาสมาใช้บริการก็ กลับมาเที่ยวพิษณุโลกหาผมบ้างนะครับถ้าเดินทางมานี่
ครับ ครับผม
คลิปวิดีโอหน้าฝากคุณลูกค้าด้วยนะใครยังไม่ได้กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็กดหัวใจกิ้งกิ้งกิ้งนะครับเรามีโพสต์ปักหมุดนะครับแล้วก็มี i จัดวันมือ2 5เวอร์ชันนะครับลูกค้าไปรับชมแล้วคุณจะได้โปรพิเศษมากมายนะครับ EP ที่ 2 EP หน้าเป็นรถคันไหนเดี๋ยวรอรับชมนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ